สวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีเด็กๆอนุบาลหนึ่ง สอง สามนะครับวันนี้ครูเพชรมาแจม มาแจมในเรื่องของนิทานนี่ ครูเพชรไปเจอมาเรื่องหนึ่งครับ มีชื่อเรื่องว่ามาร์สแมนกับยายเช้าตอน ปีศาจขยะ ปีศาจขยะ ปีศาจขยะมีด้วยครับเด็กๆครับเรื่องนี้นะท่าทางสนุกมากเลยครูชอบปกมากเลยปกสีสวยมากเลยครับมีมาร์สแมนมีคุณยายแล้วก็มีขยะ เรื่องนี้ครูเพชรเปิดไป ลองอ่านดูแล้วนะครับ มาดูชื่อคนแต่งกันก่อน เรื่องและภาพรองศาสตราจารย์เกริกยุ้นพันธ์เด็กๆครับถ้าใครเคยไปเที่ยวแถวภาคกลางแล้วเคยไปที่พิพิธภัณฑ์ของเล่นโบราณ ครูจำไม่ได้แล้วจังหวัดอะไรนะครับแกมีของเล่นโบราณเยอะมากๆเลยครับอาจารย์เกริกนะครับและอาจารย์เกริกเป็นคนที่แต่งละครเด็กแต่งนิทานเด็กวาดภาพประกอบกับนิทานเด็กสวยๆทั้งนั้นเลยถ้าเจอหนังสือของอาจารย์เกริกยุ้นพันธ์ผู้ผู้ปกครองครับซื้อมาอ่านได้เลยนะครับผมรับรองดีนะครับแล้วก็สนุกสีสวยเดี๋ยว ครูเพชรไม่เล่าแล้วครับแต่ครูเพชรจะให้ครูอิ๋วมาเล่าแทนเด็กๆครับ มาร์สแมนคือใคร แล้วยายเช้าทำอะไร ทำไมถึงต้องมาเจอกันแล้วทำไมต้องมีปีศาจขยะ อ่าคิดอยู่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมาฟังกันจากคุณครูที่เขาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องนี้สนุกครับมาร์สแมนกับยายเช้า
มาร์ทแมนกับยายเช้า ตอนปีศาจขยะ เรื่องและภาพรองศาสตราจารย์เกริกยุ้นพันธ์ เช้าวันใหม่ ยายเช้าสุขใจ ยายเช้าเดินไป อุ๊ย วาย อะไรนี่ ยายเช้าตกใจ ตกใจทันที อะ ปีศาจขยะนี่ มันกระโดดมาที่ยายเช้า ปีศาจขยะ เกิดจากขยะ มันไม่ลดละ กระโดดหา เกาะยายเช้าติด พัลวันมา สีดำดำทา ทั่วทั้งตัว วาย ช่วยด้วย มัดแมนช่วยด้วย ยายเช้าร้องหาคนช่วยเสียงดัง แอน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  มาร์ทแมนได้ยินไกลๆพุ่งเหาะไว เร็วด่วนจีมาถึงยายเช้าทันท่วงทีศึกครั้งนี้ต้องช่วยกัน มาร์ทแมนเห็นยายเช้าตัวดำดำอดขำไม่ได้ แต่ต้องจัดการอย่างว่องไว กระโดดห้ามไว้ไม่ให้ถูกรังแก ปีศาจขยะไม่ลดละหวังชนะได้แน่ๆบุกเอาสีดำกระจายแพร่มาร์ทแมนก็ช่วยแก้ให้ไม่ได้ ปีศาจขยะบุกปะทะมาร์ทแมนสู้ไม่ลดละแข็งขัน ต่อสู้วุ่นวายกันพันละวันมาร์ทแมนนั้นตัวดำปิ๊ดปี มาร์ทแมนถอยกรูดผวา หวีตุ้มปีศาจขยะกระโดดมาหุนหันมัดมัดแมนแมนต่อสู้พันละวันปีศาจขยะนั้นดูแข็งแรงมัดแมนกระเด็นไป มัดแมนกระเด็นมามัดแมนเริ่มเสียท่าอายาจะทำอย่างไร ยายเช้าตกใจ ยายเช้าตกใจเห็นได้ว่ามัดแมนเริ่มเสียท่าถูกปีศาจขยะทาด้วยสีดำยายเช้าคิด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  คิดเร็วไว ต้องใช้น้ำสะอาดมา ล้างสีดำให้ขาวสะอาดตาจึงรีบนำน้ำมาสาดโครมใหญ่ ปีศาจขยะดำกลับกลายเป็นขาวเป็นฟองอากาศวาวใสๆส่งเสียงร้องอย่างตกใจ และเลือนหายฟุ้งไปในอากาศ ยายเช้าตบมือรัวๆดีใจทั่วดังก้องไกล มัดแมนยกมือไหว้ขอบคุณขอบใจคุณยายนะยายเช้าบอกไม่เป็นไร หน้าที่ยายก็ช่วยได้ครั้งก่อนมัดแมนช่วยยายไว้ครั้งนี้ช่วยเหลือกัน เด็กน้อยเดินมา อุ๊ย หน้าตาดำเป็นถ่าน มาร์ทแมนกับยายเช้า ดำปีเหมือนเหมือนกัน ดำเป็นถ่าน น่าตกใจ เด็กน้อยหาน้ำใสมาล้างให้ ยายเช้ากับมาร์ทแมนสะอาดได้ เอ่ยกล่าวขอบใจ เด็กน้อยที่ทำดี ค่ะเด็กๆค่ะเป็นอย่างไรคะนิทานของครูอิ๋วมาร์ทแมนกับยายเช้า ตอนปีศาจขยะ สนุกไหมคะ สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะเขาต่อสู้กันสนุกมากๆเลย เด็กๆจำเรื่องราวได้ไหมคะ เด็กๆจำเรื่องราวได้ใช่ไหมคะจำไม่ได้ก็กลับไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะท่านผู้ปกครองขาท่านชวนเด็กๆคุยนะคะว่าเรื่องราวเนี่ยมีใครบ้าง ในนิทานนะคะ ทำอะไรเขาทำอะไรกันทำอะไรกันที่ไหน อย่างไร เกิดอะไรขึ้นบ้าง นะคะท่านสามารถชวนเด็กๆคุยได้ชวนลูกๆคุยได้นะคะ ช่วยกันนะคะเด็กๆจ๋าสนุกกันไหมคะในเรื่องเป็นอย่างไรคะ เอาน้ำสะอาดมาสาดตุ้มแล้วก็ขาวสะอาดเลยใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะเป็นวิธีการล้างสิ่งของสกปรกนะคะสิ่งของสกปรกเปรียบเทียบเหมือนขยะเลยนั่นทำไมคะเขาถึงให้เด็กๆล้างมือบ่อยๆเพื่อจะชำระสิ่งสกปรกใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะเข้ากับบรรยากาศเลยเพราะว่าตอนนี้นะคะเชื้อโรคร้ายยังไม่หมดไปนะคะเด็กๆต้องล้างมือบ่อยๆเช่นกับใน นิทานเรื่องนี้ใช่ไหมคะที่เขาสอนให้เด็กๆล้างมือให้สะอาดนะคะเปรียบเทียบกับขยะเลยนะคะถึงเวลาของเด็กๆแล้วนะคะฟังนิทานแล้วใส่จินตนาการลงไปแล้วอยากเห็นจินตนาการ ตัวปีศาจขยะค่ะ ปีศาจขยะที่เด็กๆจินตนาการขึ้นมา ขึ้นมาเองเลยนะคะวาดลงมาระบายสีอยากจะใส่จินตนาการแบบไหนตัวสีอะไรใส่มาได้เต็มที่เลยค่ะแล้วเจ้าปีศาจขยะเนี่ยอยากให้มันอยู่ตรงไหน มีอะไรบ้างข้างๆมันหรือ อยากจะวาดแบบนิทานเรื่องนี้ที่ครูนำเสนอไปก็ได้ค่ะใส่จินตนาการตัวเองก็ได้ค่ะ วาดเสร็จแล้วระบายเสร็จสีเสร็จแล้วนะคะถ่ายภาพส่งไปในกลุ่มไลน์ของตัวเองด้วยนะคะหวังว่าภาพปีศาจขยะของเด็กๆเนี่ยคงจะสวยงามนะคะแล้วคุณครูรอชมอยู่อยู่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ